สวัสดีครับวันนี้ผมจะชวนท่านมาดูกล่องพลังงานไฟฟ้า FrankTech PBS 960A นะครับกล่องพลังงานไฟฟ้า FrankTech PBS 960A นะครับว่า มันใช้กับตัว ถุงนอนนะครับผมจะใช้เป่ากับถุง ใช้ตัวเป่าลมกับถุงนอนลมนะครับถุงนอนลมหารหนักมากนะครับตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ 220 โวลต์ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันใช้งานยังไงกับไฟ 220 โวลต์จุดนี้นะครับ มาดูกันนะครับ ไฟ 220 โวลต์นะครับเป่าถุงนอนนะครับโอเคใช้กับตัวเป่าลมของถุงนอนนะครับถุงนอนฝรั่งเศสนะครับตัวนี้การใช้งานนะครับคุณก็ต้องเปิดจุดนี้ก่อนนะครับ เปิดลมระบายอากาศนะครับ ก็เปิด ปลั๊กเสียบไฟ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็มาเปิดปุ่มนี้ปุ๊บนะครับ นี้ปุ๊บนะครับเปิดมาแล้วปุ๊บใช่ไหม เราก็กางถุงนอน ก็จะมีจุดเป่าลมตรงนี้นะครับ2จุดแล้วก็จะมีฝาจุดปิดนะครับตัวนี้ ก็มาดูกันนะครับว่ามันจะเป่ายังไงนะครับดูกันเลยนะครับว่าเราจะเป่าถุงนอนกันยังไงนะครับตัวนี้ ต้องกางถุงนอนเรานี้ก่อน นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เปิดตัวนี้ นี่นะครับ แล้วเราเสียบใช่ไหมครับเราก็เปิดถุงนอนปุ๊บ นี่นะครับ หมอนใส่ขึ้นไปก่อนนะครับเป่า แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลงไป นี่นะครับออกแล้วนะครับออกแล้วออกแล้ว ปิดครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับได้แล้ว แค่ใช้กล่องพลังงาน FrankTech นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ กล่องพลังงาน FrankTech นะครับ คุณสามารถนอนนะครับ สามารถนอน ที่นอนฟองนะที่นอนเป่าลมนะครับหนานุ่มนะครับนอนนะครับนอนสบาย ตรงนี้ครับ คุณสามารถนอนได้นะครับนอนสบายเลยนะครับตรงนี้ นอนสบายเลยนะครับ นี่ นะครับ ที่นอนฟองน้ำ EV Water จากกองทัพฝรั่งเศสนะครับ นี่ เวอร์นะครับ ดูแสดงหน้าจอกดปุ่ม USB นะครับ USB ปุ่ม 12 โวลต์ DC นะครับแล้วก็ปุ่ม 220 ใช้ระบบชาร์จ wireless charger wireless นี่นะครับ 90A นะครับตัวนี้สามารถชาร์จไฟบ้านได้ ตรงนี้ชาร์จไฟบ้านนะครับจะมีอะแดปเตอร์ต่อไฟบ้านนะครับต่อไฟบ้าน จุดนี้ก็จะมี ชาร์จ 12 โวลต์นะครับหัวจุก 12 โวลต์2ช่องนะครับเสียบชาร์จ 12 โวลต์เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี้ USB นะครับคุณต้องเปิดตรงนี้เป็นจุดเปิดทุกอย่างนะครับแล้วมาบูตเปิดนะครับเปิดปุ๊บจุดนี้คุณสามารถปิดได้มีปุ่มปิดสัมผัสนะครับตรงนี้อินเวอร์เตอร์นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสาธิตกันว่าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ กล่องพลังงานไฟฟ้า FrankTech PBS-4 นะครับเปิดพัดลมนะครับ ตัวนี้เปิดไฟ 220 นะครับการเปิดมาเปิดกดปุ่ม power นะครับ ดูแสดงหน้าจอกดปุ่ม USB นะครับ USB ปุ่ม 12 โวลต์ DC นะครับแล้วก็ปุ่ม 220 นะครับตัวนี้ โอเคก็สาธิตท่านดูประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ การใช้ Solar Cell พกพา FrankTech นะครับชาร์จกับกล่อง Power Box ปุ๊บ นะครับ เซลล์ FrankTech นะครับตัวนี้เปิดคลิปชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ปุ๊บคุณก็มาเปิด ตัวนี้ นี่นะครับโอเค ก็สาธิตให้ท่านดู พลังงานไฟฟ้า FrankTech PBS 960A นะครับ Solar Charger นะครับตัวนี้ผมจะต่อกับ 12 โวลต์นะครับตัวนี้ต่อกับ 220 ต่อกับปลั๊กพ่วงนะครับผมต่อกับ PV เรียบร้อยแล้วผมกดเปิดปุ๊บ นี่ผมเปิดทุกปุ่มนะครับ ไฟ 220 นะครับเปิดเรียบร้อยนะครับตรงนี้ชาร์จ โคมไฟนะครับ ตรงนี้ผมก็ชาร์จ เรียกว่าชาร์จ ไฟนะครับไปเปิดปุ๊บนี่สว่างนี้นะครับ โคมไฟสว่างนะครับแล้วผมก็จะมาเปิด ใช้ระบบชาร์จ wireless charger wireless นี่นะครับนี่ขึ้นนะครับ charger wireless แล้วผมก็จะมาเปิดพัดลม นะครับพอเปิดพัดลมปุ๊บผมก็จะเปิดทีวี นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคก็สาธิตท่านดูว่ามันสามารถชาร์จไฟนะครับนี่ชาร์จไฟนะครับ ใช้วิทยุได้ใช้วิทยุได้นะครับ นี่ เนี่ยนะครับ ที่ใช้ทีวี